The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
หนูจะขอเล่าเรื่องที่อัดอั้นตันใจหนูมาตลอดชีวิต มันเป็นเรื่องเศร้าที่สลดหดหู่และหนักมากสำหรับหนู จนสุดจะบรรยาย เรื่องนี้ ทำให้หนูต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะสภาพจิตที่ทนรับความทุกข์เอาไว้ไม่ไหว หนูหวังว่าเรื่องเหล่านี้ จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆได้กลัวผลแห่งบาป ซึ่งจะนำความทุกข์ใจมาให้อย่างแสนสาหัส เรื่องมีดังต่อไปนี้ค่ะ ตอนที่หนูยังเล็กๆหนูยังอยู่กับพ่อแม่ จนหนูจะได้เก้าปี เก้านะจ๊ะไม่ใช่สิบเก้า เก้าปี หนูโดนพ่อผู้บังเกิดเกล้าข่มขืนเป็นครั้งแรก เขาบังคับหนู โดยวางมีดวางมีดไว้ไกลๆ เพื่อขู่ไม่ให้หนูโวยวาย หลังจากนั้นเขาก็หาโอกาสล่วงเกินหนูตามแต่จะมีโอกาส เขาบังคับไม่ให้บอกใคร เนี่ยเธอเขียนใช้คำว่าเขาเนี่ย ไม่งั้นจะฆ่า ชีวิตของหนูเหมือนตกนรกบนดิน บางครั้งหนูคุยอยู่กับเพื่อนๆด้วยกัน เขาก็แอบซุ่มอยู่ใกล้ๆ พร้อมกับส่งสายตาขู่เพื่อไม่ให้หนูบอกใคร หนูอยู่ในภาวะจำยอม ที่บอกใครไม่ได้เพราะกลัว และสับสน เหตุการณ์เป็นไปอย่างนี้จนหนูอายุสิบห้าปี ปรากฏว่าหนูตั้งท้อง นอกจากหนูและเขาแล้วคนอื่นๆไม่มีใครทราบ เพราะท้องโตไม่มาก ตั้งแต่นั้นหนูไม่สามารถเรียกเขาว่าเป็นพ่อได้อีกเลย ช่วงนั้นหนูต้องออกจากโรงเรียน วันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน มาบอกว่ารักหนู และขอแต่งงานกับหนู หนูเองก็ปกปิดไม่ให้รู้ว่าหนู ท้องหลายเดือนแล้ว เอ๊ะ ทำไมก็สังเกตไม่ออกนะ ในที่สุดหนุ่มคนนี้มาขอหนูที่บ้าน และพาหนูไปอยู่ที่อื่น แต่อยู่ไม่ถึงเดือนนี่สิ หนูก็คลอดลูก ทำให้สามีหนุ่มคนนี้แม้เขาจะรักหนูมาก แต่เขาเองก็อับอายและสับสนหลายอย่างว่า <laughs> สามีจึงไม่สามารถจะรับหนูไปอยู่ด้วยกันได้อีกต่อไป เราจึงแยกทางกัน ทุกซ้ำเลยเนี่ย ตอนนั้นหนูอายุสิบหกปี หนูต้องแบกทุกข์ที่หนักหนาสาหัส และลูกที่เกิดมาคนนี้ หน้าตาก็เหมือนกับพ่อของเขา เธอจะใช้คำอย่างนี้มาตลอดเลยเราอ่านโดยเถิด คำเนี่ย หน้าตาเหมือนกับพ่อของเขาและก็เป็นคุณตาของเขาอีกด้วย คือ ฐานะมันซ้อนกัน เหมือนอย่างกับแกะพิมพ์เดียวกันมา หนูรู้สึกเจ็บช้ำมากเพราะเห็นหน้าลูกคนนี้แล้ว ทำให้นึกถึงบุคคลที่หนูเกลียดมากที่สุด เคารพบูชากลายเป็นเกลียด สภาวะนั้นหนูเหมือนถูกฆ่าทั้งเป็น ในที่สุดหนูก็ต้องหนีออกมา ทั้งๆที่รักลูกมาก และในที่สุดตัวพ่อ ของเด็กหรือคุณตาของเด็ก ก็มาเอาเด็กไปเลี้ยงเอง ตอนเด็กอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน พ่อหนูพยายามสอนให้ลูกคนนี้เกลียดหนู และสอนสิ่งที่เลวร้ายและพูดจาหยาบคาย จนหนูอายุยี่สิบปี หนูก็ได้พบกับสามีคนปัจจุบัน ซึ่ง เขารู้ประวัติของหนูทุกอย่างแต่ก็ไม่รังเกียจหนู ไม่ว่าหนูจะเป็นอย่างไรเขาก็รักหนูมาก แต่งงานแล้วก็พาไปอยู่ที่อื่น หนูตัดสินใจกลับไปเอาเด็กมาอยู่ด้วย ไปเอาลูกมาอยู่ด้วย ตอนนั้นเด็กอายุประมาณห้าขวบแล้ว เด็กเจอหน้าหนู ก็พูดด้วยคำหยาบคายว่า มึงมาทำไม
เออ ก็คำหยาบ
มึงไม่ใช่แม่กู เอากูมาที่นี่ทำไม หรือตอนที่เจอสามีคนปัจจุบันของหนู กำลังจะเข้าไปอุ้มด้วยความรักอย่าลืมว่าห้าขวบห้าขวบ เด็กกลับชกหน้าสามีคนปัจจุบัน แล้วก็พูดว่ามึงไม่ใช่พ่อของกู สามีและหนูร้องไห้ด้วยความเจ็บช้ำ คือร้องไห้ด้วยกันทั้งคู่เลย คือทั้งคู่ก็ รักเด็กมาก บางครั้งเด็กเองก็เคยถามว่าใครคือพ่อของเขา แต่หนูไม่ตอบ หนูเครียดจัด จริงๆแล้วหนูคิดจะฆ่าตัวตายมาตลอด ตั้งแต่มีลูกคนนี้ เสียใจที่ลูกของตัวเองแท้ๆแต่เขากลับได้รับการสอนมาให้เกลียดแม่ตัวเอง สามีของหนูจึงพาหนูเข้าโรงพยาบาลประสาท จิตแพทย์บอกหนูว่า นี่ไม่ใช่ความผิดของเด็ก เด็กเกิดมาไม่รู้เรื่อง และให้หนูทำใจให้ดี และให้หนูทำใจให้ดี โดยเธอพูดต่อนะ แต่หนูไม่รู้ว่าการทำใจให้ดีคือทำอย่างไรเออเหมือนบอกให้อยู่ในบุญอยู่ในบุญน่ะ หนูอยู่โรงพยาบาลประสาทเจ็ดวัน ก็ยังเครียดเหมือนเดิม ที่จริงชีวิตรันทดของหนูยังมีมากมายไปกว่านี้ ยากมากที่จะบรรยาย หรือบอกให้ใครได้รับรู้ หรือแม้แต่จะเขียนมาเป็นตัวอักษร แต่โชคดีที่สามีปัจจุบันเขารักและก็จริงใจกับหนูอย่างแท้จริง ปัจจุบันหนูมีลูกกับสามีคนปัจจุบัน มีลูกด้วยกันด้วย ทำให้ชีวิตในด้านอื่นๆของหนูดีขึ้น เรื่อยๆยกเว้นเรื่องของลูกคนแรกที่เกิดกับพ่อ ที่ยังเกลี้ยกล่อมและทำความผิดประจำเลย จนมาที่หนูได้มารู้จักกับโมคณะอา เดี๋ยวนี้พอเครียดปุ๊บหนูจะสัมมาอรหังทันที ตอนนี้หนูใจเย็นลงไปมาก และก็แปลกที่ลูกหนูก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น เมื่อหนูได้พาลูกมาที่วัด ลูกก็ชอบนั่งสมาธิมาก นั่งเห็นดวงใสๆ เห็นดวงใสๆลูกกลายเป็นเด็กที่พูดจาไพเราะ และที่สำคัญเขาบอกว่า เขาอยากจะบวชให้หนู แต่เดิมบอกมึงไม่ใช่แม่กู มึงเอากูมาทำไมที่นี่ หนูอยากจะบวชให้แม่ นี่คือแสงสว่างแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะ หนูจะขอมุ่งมั่นสร้างบารมีไปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะไปตลอดชีวิตเจ้าค่ะ บุพกรรมใดทำให้เกิดสิ่งที่เลวร้ายกับหนูมาตั้งแต่เก้าขวบ พ่อของหนูตัวหนูและลูกจะเกิดด้วยกัน เราสามคนทำกรรมอะไรมา ถึงต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้และก็เกี่ยวข้องกันมาอย่างไร นี่ก็น่าศึกษาใช่ไหมจ๊ะ บุพกรรมใดทำให้หนูไม่ได้อยู่กับลูกของตัวเองตอนช่วงแรก และพอมาเจอกันอีกทีทำไมเขารังเกียจหนู พูดจาหยาบคาย เพิ่งจะมาช่วงหลังๆที่เขาบอกว่าเขารักหนูและรักสามีปัจจุบัน ของหนูด้วย เขาพูดจริงหรือเปล่าคะ ชาติต่อไปหนูจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้อีกหรือไม่ มีวิธีป้องกันและแก้ไขเหตุการณ์เช่นนี้อย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้มาเจอสามีคนปัจจุบันซึ่งไม่รังเกียจ และก็ช่วยเหลือหนูตัวหนู สามีและลูกที่เกิดด้วยกันเกี่ยวข้องมาอย่างไร ทำไมลูกคนแรกกับลูกคนที่เกิดกับสามีปัจจุบันถึงไม่ถูกกัน หนูจะดูแลพวกเขาอย่างไร ไม่ให้โตขึ้นแล้วรังเกียจกัน หนูควรบอกความจริงของครอบครัวกับพวกเขาหรือไม่ แม่ทะเลาะกับพ่อ แม่ทะเลาะกับพ่อ พ่อหยิบอาวุธขึ้นมาจะทำร้ายแม่ จนเป็นเหตุให้แม่เป็นลมล้มลง ในระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาลแม่ก็เสียชีวิต แม่ตายแล้วไปไหน ตอนแม่รู้ว่าหนูท้องกับพ่อ แม่ตรอมใจมาก หนูมีส่วนสร้างกรรมกับแม่อย่างไรหรือไม่ ทำไมแม่ต้องเจอสามีอย่างนี้ หลายคำถามในคำถามในข้อเดียว หนูมีน้องชายคู่แฝดคนหนึ่ง สมัยเด็กๆน้องทำตะเกียงน้ำมันล้มใส่ตัวของหนู จนไฟลวกหนูบาดเจ็บสาหัส และไฟไหม้บ้านหลังเล็กๆหมดทั้งหลัง หนูและน้องชายทำกรรมอะไรร่วมกันมาคะ ทำไมน้องชายคนนี้ไม่ค่อยจะรักหนูเลย ทั้งๆที่หนูก็รักเขามาก น้องชายคู่แฝด หนูผูกพันกับคุณยายของหนูมากท่านตายแล้วไปไหนคะ หนูเคยสร้างบุญมากับหมู่คณะหรือไม่อย่างไร ทำไมถึงต้องเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายขนาดนี้ก่อนที่จะมาพบหมู่คณะ หนูจะได้ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษไหมคะ เอาเรามาฟังฝันนี่กันฟังนี่กันจ้าหลับตาฝันเป็นโตเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เมื่อหลายกับที่ผ่านมา ลูกเกิดเป็นผู้ชายมีฐานะดี เออเราจะเห็นว่า ล้วนแต่เคยเป็นผู้ชายมาก่อนทั้งนั้นนะนี่คือข้อสังเกตสำหรับผู้หญิง มีนิสัยเจ้าชู้ ชอบให้ลูกน้องหา ผู้หญิงมาให้ แล้วต่อมาก็อยากจะลองกับเด็กผู้หญิง เพื่ออยากจะมีรสชาติใหม่ๆโดยลูกน้องได้ไปซื้อเด็กผู้หญิง ลูกชาวบ้าน ให้มาเป็นคนรับใช้ก่อน แต่ในสุดเด็กผู้หญิงทุกคนจะถูกนำมาบำเรอกามของตน เป็นวิธีแก้คือต้องคุมกำหนัด ต้องคุมคือมันต้องอดทนอดกลั้นกันบ้างนะไอ้เรื่องเหล่านี้ เมื่อตายจากชาตินั้นก็ไปตกมหานรกขุมสามอยู่ยาวนาน นี่ลูกเคยไปตกนรกขุมสามมาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ไปถูกลงโทษตามขั้นตอนของอบาย คือไปอุสธนรกยมโลกเปรตอสุรกาย แล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆกระทั่ง มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นโสเภณี ในที่สุดก็มาเป็นแม่เล้า อ้าว ในชาติที่เป็นแม่เล้า พ่อในชาตินี้ ได้ไปเป็นลูกค้าขาประจำมาแหละ เมื่อตนเองไปหาเด็กสาวมาได้แล้ว ก็จะให้พ่อในชาตินี้ใช้บริการเป็นคนแรก เพราะเป็นลูกค้าขาประจำ ต่อมาในชาติหลังๆก็วนเวียนอยู่ระหว่างมนุษย์กับอบาย เพราะอยู่ในวงจรนี้มาตลอด หลายรอบทีเดียวเนี่ย ด้วยกรรมที่ชอบเปิดบริสุทธิ์ เด็กผู้หญิง ในชาติที่เป็นผู้ชายมีฐานะ กับชาติที่เป็นแม่เล้า แล้วชอบนำเด็กสาวมาให้ลูกค้าขาประจำเปิดบริสุทธิ์ จึงต้องมาเกิดเป็นลูกสาวของอดีตลูกค้าขาประจำในชาตินี้จ้ะ สองกรรมมารวมกัน กรรมเจ้าชู้ของตน กับกรรมเป็นแม่เล้า ส่วนลูกชายที่มาเกิด ที่บอกมึงไม่ใช่แม่กูเนี่ย ส่วนลูกชายที่มาเกิดก็คืออดีตลูกน้อง ที่ไปหาเด็กผู้หญิงมาสังเวยให้ตอนที่ลูกเกิดเป็นผู้ชายมีฐานะนะจ๊ะ โอ้โหมันวนกันอยู่นี่นะชีวิตในสังสารวัฏ มันผูกกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ เศษกรรมที่พรากลูกจากพ่อแม่ โดยการหลอกลวงในชาติที่เป็นแม่เล้า จึงทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับลูกชายตอนเด็กๆ แต่บุญที่เคยทำกับหมู่คณะมาในอดีตกับบุญปัจจุบัน ที่ทำกับหมู่คณะ ทำให้ลูกชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แล้วที่ลูกชายบอกว่ารักแม่และพ่อปัจจุบันนั้นเขาพูดจริงจ้ะ เขาพูดมาจากใจที่ใสๆให้ลูกอโหสิกรรมให้กับพ่อ นะจ๊ะ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทุกคนที่ลูกไปหลอกลวงเขามาใช้บริการ หรือมาใช้บริการตอนลูกเป็นผู้ชาย หรือขายบริการทางเพศบ่อยๆตอนลูกเป็นแม่เล้า หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายแต่ต้องทำตลอดชีวิตนะจ๊ะ ไม่ใช่ทำครั้งสองครั้งอะไร ไม่ได้กรรมนี่มันกรรมหนักมันต้องทำไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆ ไปตัดรอนวิบากกรรม บุญในอดีตเมื่อกัปที่ผ่านมาตอนที่ลูกเป็นโสเพณีอยู่ ได้มีความทุกข์กายและใจ จึงอยากจะจะพ้นจากสภาวะนี้ ได้มาเจอกับหมู่คณะที่ลงมาสร้างบารมีพอดี ในชาตินั้น ลูกก็ได้แอบมาทำบุญร่วมด้วย เพราะว่าไม่อยากให้ใครรู้ลูกเป็นโสเภณีนะมันอายเขา ก็แอบมาทำบุญร่วม และก็อธิษฐานจิต ให้บุญบันดาลให้พ้นจากอาชีพที่สังคมรังเกียจ เธอก็คิดได้แค่นั้นแหละ แต่ช่วงนั้นกรรมยังแรงอยู่ จึงทำให้มาได้ พักเดียวแล้วก็หายไป มาทำบุญกับหมู่คณะได้แป๊บเดียวก็ ไม่ใหม่ จนพลัดกันมา เพราะระหว่างหมู่คณะ ยังไม่ลงมาลูกก็ลงไป ในอบาย กระทั่งมาเจอกันในชาตินี้แหละ บุญเก่าที่เคยทำไว้กับหมู่คณะนานนาน บุญเก่านั้น ทำให้มาเจอกับหมู่คณะและมาเจอสามีที่ดีตามคำอธิษฐาน โดยสามีไม่รังเกียจและช่วยเหลือให้ทุกอย่างด้วยบุญที่ลูกได้กระทำและอธิษฐานเอาไว้จ้ะ ลูกคนแรกกับลูกที่เกิดกับสามีปัจจุบันไม่ถูกกันเพราะ ลูกคนโตมีปมในใจว่าเป็นลูกคนละพ่อกับน้องชาย แต่ก็ไม่ได้มีกรรมเวรกันมานะมันก็ยังเด็กอยู่อะ ให้ลูกค่อยๆอบรม สอนให้พี่รักน้อง ให้น้องเคารพรักพี่อย่างใจเย็นๆและมีเหตุผล อีกทั้งลูกก็ต้องมีความยุติธรรมให้ลูกทั้งสอง อย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง จนกระทั่งลูกทั้งสองมีความรู้สึกว่าแม่รักลูกทั้งสองเท่ากัน อย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง แม่เจอสามีอย่างพ่อเพราะเศษกรรมกาเมของแม่ ที่แม่เคยเป็นแม่ เล้าเหมือนกันกับลูก แม่เล้าเหมือนกัน ในอดีตชาติ ที่พาเด็กมาบริการแขก ตายแล้วเมื่อแม่ตายแล้วก็ไปเป็นกายละเอียด โซซัดโซเซลำบากหิวโหยอยู่ แม่และลูก ก็ต่างมีกรรมของตัว ซึ่งต้องรับวิบากด้วยกันทั้งคู่ แต่ลูกไม่ได้มีกรรมกับแม่นะจ๊ะ คุณแม่ก็มีกรรมของตัวเองคุณลูกก็มีกรรมของตัวเอง น้องชายคู่แฝดก็คือ อดีตลูกน้องตอนลูกเป็นแม่เล้า เอาละ น้องชายคู่แฝดคืออดีตลูกน้องตอนลูกเป็นแม่เล้า เขาได้เป็นนักเลงคุมซ่อง แล้วก็เคยโกรธทะเลาะกันเรื่องค่าจ้าง คือลูกจ่ายเขาไม่เต็มที่ตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ในชาตินั้น เขาจึงผูกโกรธ เมื่อชาตินี้มาเกิด ร่วมกัน พอเจอกันจึงทำให้มีเหตุให้เกิดอุบัติเหตุที่น้องชายคู่แฝดทำตะเกียงล้ม จนตัวลูกบาดเจ็บสาหัส และไฟไหม้บ้านเพราะสมบัติวิบัติด้วยกรรมที่ประกอบมิจฉาชีวะในอดีต คือเงินที่ได้มาด้วยการเป็นแม่เล้าอ่ะ มันมีเชื้อวิบัติ คุณยายตายแล้วช่วงแรกเป็นกายสัมภเวสีพเนจร แต่ตอนนี้ไปเกิดใหม่แล้ว มีฐานะยากจนเพราะทานบารมีมีน้อยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะว่าถ้าอยากจนเนี่ยจงตระหนี่ แล้วจะยากจนสมปรารถนา อยากรวยก็ต้องทำทานให้ทาน ลูกต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการสร้างบารมีอย่างเต็มที่ ทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา จนตลอดชีวิต และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเคบรมโพธิสัตว์ ส่วนอดีตที่ผิดพลาดลืมไปให้หมดเลยสั่งสมแต่บุญจนตลอดชีวิตนะจ๊ะ ก็มีสิทธิ์ไปได้
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.